คือคุยต่อหน้าเนี่ยยังอธิบายให้เข้าใจยากเลย แล้วพอประชุมแบบผ่านหน้าจอมันจะไหวหรอ ทำไปทำมาเนี่ยเหนื่อยกว่าเดินทางไปออฟฟิศซะอีก ทำให้หลาย ๆ ครั้งเวลาประชุมออนไลน์เนี่ยมันเข้าไม่ถึงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคิดอะไรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ตู่นะคะ สุชาดาแพรเมืองนะคะ เป็น consultant ในเรื่องของ Business Development นะคะ การหาเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเพื่อทำให้ทีมงานในองค์กรสามารถทำงานร่วมกันได้อย่าง work แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ คอร์สนะคะ How to Facilitate Virtual Meeting Effectively นะคะ คอร์สนี้ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยที่แม้จะเป็นแบบออนไลน์ก็ตามเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมต่อกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยผ่านการนำของกระบวนกรหรือ Facilitator นะคะ ที่เข้าใจวิธีการนำประชุมแบบ Virtual Meeting นั่นเองนะคะ ตู่จะให้เทคนิคทั้งหมดในการนำประชุมเนี่ยในคลาสหรือในหลักสูตรนี้นะคะ เพราะหัวใจสำคัญของการทำ Virtual Meeting ก็คือผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะคะ ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของการประชุมนั้น แล้วอยากจะสร้างสรรค์บางอย่างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกับทีมไปด้วยกัน แล้วเราไปพบกับเทคนิคและความเข้าใจทั้งหมดในหลักสูตรนี้ด้วยกันนะคะ เจอกันในคอร์สค่ะ